เข้าตัวเองไม่ได้
เอาละครับ กับ
มาดูครับคู่นี้ครับ
คนขับ ก็เอ็กเหมือนกันนะครับ
จะเป็นคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้หรือเปล่า ครับสนามนิ่งมากครับ จะเป็นคู่สุดท้ายหรือเปล่าครับ
เอาดูนะครับ จะอยู่ซูเปอร์เอ็กซ์อยู่ไหม ระหว่างช่างหนวด
จะเป็นคู่สุดท้ายหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับมาดูครับ
ซุปเปอร์เอ็กซ์
ดีเจมีไม้เซลฟี่ของโทรศัพท์ไหมเตรียมไว้ด้วยเตรียมไว้ด้วยไม้เซลฟี่ของโทรศัพท์อะ
ก็อยู่นี่
ไม่ใช่ไม้เหล็กนะไม่ใช่ไม้เหล็ก ไม้เซลฟี่กันมีไหม
มีแค่ไม้เหล็กอันเดียว
หรอ
ถ้างั้นต้องไปขอแม่นู่นเลย
ไกลมากไม่เป็นไร มาดูครับว่าหลานช่างหนวดนะฮะจะเบรกช่างโหนกได้หรือเปล่าครับ
แก้แล้วนะครับ
ไปไม่ได้ครับ
เอาละครับ
ไปไม่ได้ครับโอ้
เป็นอันว่าซุปเปอร์เอ็กซ์
ทำให้นะฮะ
มหาสุขนะครับได้ 1-2 นะครับ
ช่างโหนกได้ 1-2 ไปฮะสำหรับบีที 18ครับ
อะไรหลุดไปลง ไหน
โอ้ไปไม่ได้ครับ
อะไรก็หลุดไปลง
ไปไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ซุปเปอร์เอ็กซ์เด็กลูกพี่โหนะครับไป มหาสุขนะครับได้1-2นะครับโอเค โอเคนะครับจบแล้วครับจบการแข่งขันก็
ไปไม่ได้จริงๆครับ จบครับ นะสรุปนะบีที 18นะฮะ
ในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ทางท่านผู้ชม
บีที 18นะครับ
แล้วก็
ช่างโหนกได้ที่ 1ที่ 2 ไปครับช่างโหนกได้ที่ 1ที่ 2 ไปครับ
ทีมงานทุกลำเลยนะครับทีมงานทุกท่านทุกชุดเลยนะครับก็ขอขอบคุณ ผู้อุปถัมภ์ ที่ให้การแข่งขันครั้งนี้นะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ได้ไปครับช่างโหนกนะฮะช่างโหนกได้1-2ไปครับ
ครับ
ว่ามันมากๆครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ น่าจะจบแล้วครับน่าจะจบแล้วเดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลเดี๋ยวผมจะไปเดินสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ขอโทษสำหรับรุ่นรูฝืนนะครับ
รู้ฝืดไปไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ศิษย์เจ้าแม่ทับนางนะครับแล้วก็ศิษย์บึงน้ำรักด้วยนะครับช่างโอวอสวิทด้วยนะครับที่